ของจงออกไป นะโมพุทธายะ อยู่นิ่งเฮ้ย จะไปไหน ฮะ จะไปไหน มึงสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
ข้าสำนึก
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะครับ ทุกคน ก็วันนี้นะครับ ผมเนี่ย หลังจากที่ได้แบบรู้จากทุกคนนะครับ ว่าให้ผมเนี่ยไปปล่อยมันนะครับ ผมก็ยินดีที่จะทำตามที่ทุกคนบอกนะ ผมก็คิดว่าเหมือนกันนะว่ามันเนี่ยอาจจะสำนึกผิดแล้วนะ เราไปปล่อยมันกัน แล้วมันเนี่ย ผมเนี่ยก็จะพยายามให้มันเนี่ยกลับเป็นคนดีนะ ก็จะถอนของมันออกด้วยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางไปที่บ้านเสือเมฆกันเลยนะครับ ทุกคน ไปกันครับ โอ้ ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยว อย่างแรกนะครับ ผมเนี่ยจะเปิดก่อนนะ เปิดพิธีคือ ผมเนี่ยห่างหายไปนานนะครับ แต่ก็ยังพอมีวิชาอาคมที่ท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยได้สอนอยู่นะครับ ก็ต้องเปิดให้ผมเนี่ยมองมันเห็นก่อนนะ เพราะผมเนี่ยได้ปิดบังมันไว้ นี่นะ ขนาดมีคนมา ผมรู้สึกมีร่องรอยการคนเนี่ยมาอยู่นะ แต่เหมือนจะไม่เจอมัน โอเค เดี๋ยวใช้กิจพยาคุณนะครับ สองอันนี้คือมีฤทธิ์เดชเท่ากันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะท่องคาถา แล้วก็ไปปล่อยมันออกมาเลย โอเคเรียบร้อย ก็ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ความคิดเห็นจากทุกคนนะครับก็ทุกคนเนี่ย ความคิดเห็นตรงกันนะครับคือ มันอาจจะกลับตัวกลับใจแล้ว อยากให้ผมเนี่ยปล่อยมันนะครับ ก็เรามาดูมันเลยว่าตอนเนี้ย มันตายร้ายดียังไงนะ บ้านทุกอย่างคือเป็นเหมือนเดิมปกติเลยนะทุกคน นี่ทุกคน เฮ้ย ผมว่าละมีคนเนี่ยพยายามมาช่วยมันนะ เจอมีดไหมครับข้างๆตัวมันนะ นี่ มีมีดนะ คนเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาช่วยมันแต่ช่วยไม่ได้แน่นอน น่าเป็นกุมารมันนั่นแหละ เฮ้ยเป็นไงบ้าง โอ้ตัวมันผอมเลยตอนนี้ เป็นยังไง
ปล่อยข้า
มีคนมาที่นี่ใช่ไหมมึงไม่เห็นใช่ไหม
ไม่มี
นี่
ข้าบอกไม่มี
มันหมดแรงที่จะพูดแล้วทุกคน
ปล่อยข้าเถอะ อีกเดี๋ยวข้าก็ตายแล้ว
มึงจะรีบตายไปไหน วันนี้มึงจะได้อิสระแล้ว
ฮะ
มึงดีใจไหม มึงจะได้อิสระแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูจะปล่อยมึงนะ แล้วมึงเนี่ยอย่ากลับไปทำชั่วเหมือนเดิม มึงหนีไปให้ไกลที่สุด แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก มึงได้ยินไหม
ได้ยิน
เขี่ยมีดมานี่ มันโดนมันนะดู มือมันน่าไม่ถึงหรอก ก็ต้อง กันไว้ก่อนนะทุกคนเพราะว่า มันเนี่ยอาจจะเล่นตุกติกกับผมก็ได้
ปล่อยข้าเถอะ
เดี๋ยวผม จะเดินเข้าไปนะ แล้วก็ถอนของมันออกกัน ผมเคยถอนแล้วรอบหนึ่งนะแต่ของมันจะออกไม่หมดนะ รอบนี้น่าจะออกหมดทุกคน มึงขอบคุณลุงป้าป้ายังฮะขอให้อภัยมึงอะ
ขอบคุณครับ
พูดขอบคุณดังๆ
ขอบคุณครับ
ถ้าเขาไม่ให้อภัยมึงเนี่ยมึงจะโดนกูมัดอยู่ไปนั่นแหละ นี่นะก็ จากความคิดเห็น ของทุกคนนะครับคือ อยากให้ผมปล่อยมันนะ ผมก็จะทำตามที่ทุกคนเนี่ยต้องการนะครับ เดี๋ยวต้องถอนของมันออกนะ มีดอยู่ใกล้ไม่ได้นะต้องเอาไว้ไกล เผื่อมันเจ้าเล่ห์นะทุกคน ประมาทไม่ได้ ของจงออกไป ทุกคนผมว่า น่าจะเรียบร้อยดีนะ แล้วก็เหลือแค่ ปลดเชือกที่ผมเนี่ยได้มัดนะครับเป็นเส้นลวด ที่ผมลงอาคมไว้ เดี๋ยวต้องไปปลดข้างหลังนะครับทุกคน เพราะผมมัดอยู่ด้านหลังนะ นะโมพุทธายะ อยู่นิ่งเฮ้ย จะไปไหน ฮะ จะไปไหน มึงสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
ข้าสำนึกผิดแล้ว
โอเค
ข้าหิวข้าว
ดีมาก
เออ
โอเคทุกคน ได้ปลดมันออกจากพันธการแล้วนะ
หิว
ตอนนี้
หิวข้าว
เป็นไงมั้งฮะ ในรอบเดือนที่ได้ออกมา
หิวข้าว ข้าหิวข้าว
หิวข้าวก็ไปหาอะไรกินเนี่ยหยวกกล้วยมีเยอะแยะ
จะกินข้าว
กูปล่อยมึงออกแล้ว มึงจะทำตัวเลวเหมือนเดิมแล้วกัน เนี่ยก็ มันน่าจะสำนึกผิดแล้วอ่ะทุกคน ตอนนี้ มึงหนีไปให้ไกลที่สุด แล้วกูกลับมา มึงอย่าให้เจอ
หนีไปไหน
ไปที่ไหนก็ได้ แล้วมึงอย่ากลับมาเหยียบที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่บ้านมึง
ข้าไม่มีที่ไป
มันไม่มีที่ไปด้วยนะ ตอนนี้ ไม่มีที่ไปก็ไม่รู้ละ
ข้าไปอยู่บ้านเจ้าได้ไหม
มาทำไมเป็นภาระ ของมึงไม่มีอะไรไม่มีละ ดูดิมึงจะอยู่ยังไง แล้วพ่อแม่อยู่ไหนฮะ
ไม่รู้
กลับบ้านไปดิ กลับไปหาพ่อแม่
ไม่รู้ พ่อแม่ข้าตายแล้ว
ร้องไห้ใหญ่เลยนะทุกคน นี่นะก็ ผมทำตามที่ทุกคนเนี่ยได้บอกแล้วนะครับ คือปล่อยมันนะ โอ้โห ดูมันร้องไห้หนักเลยนะ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันก็เป็นเวรกรรมแล้วอะ อันนี้ผมปล่อยออกมาแล้ว มึงดีใจหรือมึงเสียใจเนี่ย มึงร้องไห้เนี่ยฮะ ที่ได้ออกมาเหรอฮะ มันบอกไม่มีที่ไปนะทุกคน ผมก็เห็นใจเหมือนกัน มันน่าจะกลับมาเป็นคนดีแล้วอะ แล้ว ผมเนี่ยอยากได้ความคิดเห็นทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน คือ จะให้ผมเนี่ยทำยังไงกับมันดีนะ หรือว่าปล่อยให้มันเนี่ยอยู่แบบนี้แล้วก็ล่อนไปทั่วเลยนะ ผมกลัวมันจะกลับไปทำชั่วอีกครั้งอะดิ ถ้าแบบนั้น มันร้องใหญ่เลย จะร้องทำไมวะ ฮะ ตอนทำชั่วนี่ไม่คิดจะร้องเลย คิดถึงแม่เหรอ ฮะ ร้องไห้หาแม่เธอหรือ ร้องหนักเลยทุกคน เนี่ย มีต้นกล้วยมากมายแต่คือไม่มีผลนะ แต่เหมือนผมข้างล่างเนี่ยผมเจอนะ แต่มันยังไม่สุกทุกคน นู่นนะ ข้างล่างนู่น ผมเจออยู่เครือหนึ่งนะ เออ เดี๋ยวกูหาวิธีให้มึงแล้วกัน ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ลุงๆ ป้าๆ แล้วนะ ว่าจะให้ผมทำยังไงกับมัน ว่าเอาข้าวมาให้มันกินดีไหม ผมก็คิดคนเดียวก็ไม่ค่อยออกเดี๋ยวนะ มันต้องหลายหัวนะทุกคน ช่วยกันคิดถึงจะดีกว่า โอเค ร้องหนักเลย โอ้โห ทีนี้ขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านไป มึงไม่มีที่ไป มึงก็รอกูอยู่ที่นี่ เดี๋ยวกูได้คำตอบแล้วกูจะมาบอกมึง ร้องหนักเลย โอ้โห มันจะเสียใจอะไรขนาดนั้นทุกคน ตอนมันไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย มันไม่คิดคุณว่าคนอื่นจะเสียใจมั่งเลยเหรอ พอของมันหายไปเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะ ผมว่ามันไม่มีของละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอากิบพญาครุฑไปให้มันไว้ป้องกันตัวนะ ไม่งั้นเนี่ย มันเจอภัยอันตรายเนี่ย มันโดนแน่ เฮ้ย รีบไปไหน เดี๋ยวผมเนี่ยเอาของขึ้นไปมันก่อนนะ นี่นะ คือกิบพญาครุฑอันนี้นะครับ นี่ทุกคน
เจ้าไม่ได้ต้องการข้านี่
นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไว้มันนะ คือเอาไว้ป้องกันตัว เพราะว่าของมันเนี่ยไม่มีแล้วนะทุกคน ไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้วของเนี่ย ผมเนี่ยได้ถอนของไปละ ไป
เจ้าจะทำอะไร เจ้าจะทำอะไร
เอาไว้ป้องกันตัว รออยู่ที่นี่ รอให้ได้คำตอบก่อน เข้าใจไหม
เออ
ก็เดี๋ยวผมจะรอคำตอบจากลุงๆ ป้าๆ พี่ๆ FC ทุกคนนะครับ คือว่าจะให้ผมเนี่ยทำยังไงกับมันนะ
นี่เจ้าให้ข้าแสดงว่าเจ้ารักข้าแล้วใช่ไหม
เออ กูไม่รักมึงหรอก กูไม่รักมึงนี่มึงต้องร้องไห้เลยเหรอฮะ เต็มไหมเนี่ย มึงขอบคุณคนที่ให้ปล่อยมึงอีกครั้งดิฮะ เนี่ยก็ขอบคุณป้าลุง FC ทุกคนนะ มันขอบคุณแล้วนะ คือเป็นคนให้ผมปล่อยมัน ผมก็ต้องปล่อยนะครับ ร้องไห้นะ จะให้ผมรักมันอีก
เอาข้าวมาด้วย
กินหยวกกล้วยไงเนี่ย ใบกล้วยก็กินได้ สมองมึงน่าไปหมดแล้วนะ ร้องไห้เฉยให้กินหยวกกล้วย มันกินได้หยวกกล้วยอ่ะ มีดอยู่บนบ้าน เผากล้วยกินก็ได้ กินแบบนั้นไปก่อน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ย เอามาให้กิน อยู่แบบนี้มึงตายแน่ ระวังโดนผีกัดคอนะ ไปแล้วนะ ที่นี่ผีดุนะบอกให้ จะตามมาทำไม ผีดุนะ
ข้าจะไปฆ่าไอ้เสือเมฆ
ฆ่าใครนะ
ไอ้เสือเมฆ
เออ ไปเลย ไม่มีของไม่มีอะไรเนี่ย มึงจะไปฆ่ามันได้ยังไง กูอยากรู้
กินข้าวก่อน
มันรอให้ผมซื้อข้าวให้มันกินนะทุกคน ให้ผมเอาข้าวมาให้มันกินนะ เออ นี่ก็เดี๋ยวผมก็จะออกไปจากที่นี่ละ ให้มันรออยู่ที่นี่นะ แล้วก็รอคำตอบจากลุงๆ ป้าๆ พี่ๆ FC ทุกคน คือว่าจะให้ผมเนี่ยเอายังไงกับมันต่อ ดูท่าทางแล้วมันน่าจะไม่มีที่ไป แล้วผมเนี่ยได้ให้กริชพญาครุฑเนี่ยไว้ป้องกันตัวของมันนะทุกคน ก็โอเค ก็ยังมีอีกนะครับ คือถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะทุกคน อย่างที่ผมบอกเลยคือตอนนี้ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เช่ากันนะครับ คือมันเป็นของอาจารย์ศิลป์นะ ก็ชิ้นละ 599 นะครับ ทักมาได้ โอเค ออกจากที่นี่กันดีกว่า รออยู่ที่นี่นะ ไม่ต้องตามมา มาละทุกคน